ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stone List พื้นที่ของคนรักหินค่ะ คลิปนี้เบนจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Sea Glass หรือว่าแก้วทะเล ที่พบตามชายหาดชายฝั่งทะเลมีสีสันสวยงามจะมีที่มาที่ไปอย่างไรลองไปฟังกันค่ะ Sea Glass หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าแก้วทะเล หรืออาจจะเรียกว่าผลึกแก้วสมุทรหรือบางคนก็เรียกว่าน้ำตานางเงือก Mermaid Tears ก็ได้ค่ะ ถูกพบได้ตามบริเวณชายฝั่งทะเลหรือตามชายหาด เช่น ชายฝั่งทะเลของประเทศญี่ปุ่น สกอตแลนด์ อังกฤษ สหรัฐอเมริกา ส่วนในประเทศไทยเองก็พบที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกค่ะ อย่างเช่นจังหวัดระยองในเขตพื้นที่ Eastern Seaboard หรือจะเป็นตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี หรือจะเป็นเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ หรือไม่ก็จังหวัดภูเก็ตค่ะ Sea Glass มีลักษณะเป็นก้อนแก้วกลมมนขนาดเล็ก มีสีสันหลากหลายค่ะ ได้แก่สีฟ้าอ่อน สีเขียวมรกต สีฟ้าอมเขียว สีแดง สีเหลือง สีส้ม สีน้ำตาล สีขาว จนกระทั่งใสไม่มีสีค่ะ มีความมันวาวสวยงาม ซึ่งเม็ด Sea Glass เหล่านี้นะคะ เกิดจากวัตถุหรือขยะที่ตกลงไปในทะเล ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้ว เหยือกน้ำ แว่นตา เลนส์ หรือวัตถุใดๆก็ตามที่ทำมาจากแก้วค่ะ ตกลงไปในทะเลแล้วก็แตกถูกน้ำทะเลกัดเซาะ เกิดการสึกกร่อนตามกาลเวลา จนกลายเป็นเม็ดก้อนแก้วเม็ดเล็กๆนะคะ ถูกคลื่นซัดขึ้นมาบนฝั่งค่ะ ซึ่งการเกิด Sea Glass เนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลามากกว่า สิบ ปีขึ้นไปค่ะ การพบ Sea Glass นั่นก็เท่ากับว่าเป็นการบ่งชี้ว่าได้มีการทิ้งขยะในพื้นที่ชายหาดชายทะเล อย่างไม่เหมาะสมค่ะ เป็นการไม่ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมของมนุษย์ แต่ธรรมชาติก็พยายามปรับสมดุลด้วยตัวของมันเองค่ะ ถึงแม้ว่าผลึกแก้วพวกนี้จะดูสวยงามราวกับอัญมณีก็ตาม แต่ยิ่งพบ Sea Glass มากเท่าไหร่ นั่นก็หมายความว่าขยะที่เราทิ้งลงไปก็มากเท่านั้นเช่นกันค่ะ เป็นความสวยงามที่น่าเศร้าใจนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปแล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Stone List พื้นที่ของคนรักหินด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ